สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกวันออกเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับก็คือ อ่าหกโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จะมาลงฮานอยให้วันละสี่คลิปนะครับสี่คลิปนะมีอะไรบ้างก็มาชมดูนะครับอาจดไปเรื่อยๆนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมาลงเลขฮานอยให้วันละสี่คลิปสี่รอบนะครับฮานอยเฉพาะกิจหนึ่งรอบฮานอยพิเศษหนึ่งรอบฮานอยปกติอันนี้หนึ่งรอบแล้วก็ฮานอย vip อันถัดไปหนึ่งรอบนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ความหมายของการกดกดติดตามก็คือเพื่อไม่ให้พลาดนะครับใครกดติดตามแล้วแล้วก็คอมเมนต์บ่อยๆหรือก็กดถูกใจบ่อยๆอ่าคลิปนั้น คลิปประเภทนั้นนะก็จะมาหาเราทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับเวลาเราเปิดช่อง YouTube นะมันจะแจ้งเตือนมาว่าช่อง vip tammada อัพคลิปลงอีกแล้วนะ เปิดดูได้นะครับประมาณนี้นะเป็นการไม่พลาดนะครับ ส่วนกดถูกใจนั้นกดไลค์กดแชร์ก็เป็นการ ขอบคุณ อ่า ก็คือให้กำลังใจสมาชิกให้กำลังใจช่อง vip tammada นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะ วันที่สี่นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับสีม่วงนะ สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฮานอยปกตินะครับ <coughs> เด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดนะแปดกับเก้ากับศูนย์ลองนะครับ แปดสาม สามแปด แปดสี่ สี่แปด แปดห้า ห้าแปด แปดหก หกแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าสาม สามเก้า เก้าสี่ สี่เก้า เก้าห้า ห้าเก้า เก้าหก หกเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ราวๆนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณนะครับจดเอาทุกตัวนะ เพื่อที่จะไปเลือกดูเลือกดูนะครับชนชอบก็จัดไม่ชนไม่ชอบก็รุ่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน เฮงๆนะเฮงๆเฮงๆเฮงเฮงๆร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทรัพย์มากขึ้นทวีโชคโชคดีโชคดีมากขึ้นทวีสุขก็สุขกายสุขใจมากขึ้นนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ